ก่อนที่จะไปติดตามกิจกรรมการประกวดหนูน้อยยอดนักเล่านิทานนะคะ มาดูกิจกรรมของชาวพุทธกันก่อนค่ะ พุทธศาสนิกชนได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดนะคะ เข้าชมนิทรรศการฉลองพระชนษา หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และปฏิบัติธรรมญาณสังวรบูชาครบหนึ่งปี แห่งการสิ้นพระชนม์ ตลอดทั้งวันยังคงมีพุทธศาสนิกชนร่วมกันปักดอกบานไม่รู้โรยบนพระรูป สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในอิริยาบถต่างๆ เก้า อิริยาบถ และเมื่อปักภาพเสร็จแล้ว ทางวัดบวรนิเวศวิหารจะทำการรวบรวม เพื่อจัดเป็นนิทรรศการต่อไป นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนยังได้ร่วมปฏิบัติธรรม สังฆราชบูชาครบหนึ่งปี แห่งการสิ้นพระชนม์ โดยร่วมสวดพระพุทธมนต์ฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรม ณ พระตำหนักเพชร ส่วนที่ตึกมหามงกุฎราชวิทยาลัย มีการจัดนิทรรศการเนื่องในงานฉลองพระชนษา หนึ่งร้อย ปี โดยรวบรวมภาพถ่ายตั้งแต่ทรงผนวด เมื่ออายุ สิบสี่ ปี พระประวัติ และพระจริยวัตรส่วนพระองค์ที่เรียบง่าย รวมถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน นำมาจัดแสดงในรูปแบบ สี่ มิติ ซึ่งนิทรรศการจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวันหยุดวันเสาร์และอาทิตย์ตลอดเดือนตุลาคมนี้